네, 칠십 킬로그램 할 수 있어요?
할 수 있어요.
ค่ะอุดหนุนผักด้วยค่ะ ถุงละสามกิโลนะคะ บ้าน
네, 감사합니다.
ยังไงดีอะทุกคนเห็นแล้วกะชิโตนค่ะขึ้นไปอยู่เทิงจังไหนนะเลี้ยงไว้ดีไหมคะทุกคน เลี้ยงไว้ดีไหมคะ แล้วถ้าเลี้ยงไว้เราจะตั้งชื่อให้เขาว่าอะไรดีสวัสดีค่ะ พบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ทุกคนคะวันนี้ซอจะพาทุกคนมาถอนผักกาดเขียวปลีค่ะ ปลูกแบบปลอดสารนะคะ ไม่มีสารเคมีเลยค่ะ ปลูกง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าประเทศประเทศเกาหลีตอนนี้อากาศหนาวนะคะทำให้ไม่มีแมลงนะคะ ไม่มีศัตรูพืชมารบกวนผักนะคะ ดังนั้นก็เลยผักก็เลยสวยมาก แล้วก็ไม่มีแมลงมากัดกินนะคะ วันนี้จะมาถอนไปขายค่ะสามกิโลหนึ่งหมื่นวอนนะคะ ทุกคนนี่คือลูกค้าจองหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าจ่ายตังค์หมดแล้วค่ะ วันนี้เราก็จะมาถอนแล้วก็ส่งไปให้ลูกค้ากันนะคะ เดี๋ยวมาเก็บผักด้วยกันค่ะ
누가 이가 이 새끼 때문에. 그래서 이렇게 저거 애교를 더 떠는 것 같아.
어, 삼 킬로그램 엄청 무거워.
맞지?
지금 삼 킬로그램,
어, 삼 킬로그램 됐어.
삼 킬로그램 반.
ผักกาดเขียวปลี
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 สามกิโล
สามกิโล
หนึ่งหมื่นวอน
หนึ่งหมื่นวอน
มาซื้อเร็วๆแต่ว่า
มาซื้อเร็ วๆ แต่ว่า
แต่ว่า ตอนนี้
ตอนนี
ขายห้มดแล้ว
ขายหมดแล้ว
มาซื้อเร็วๆ แต่ว่าตอนนี้ขายหมดแล้ว
เร็วๆ 빨리빨리.
เออปรีปรี
어, 엄마 잘해요. 잘하네. 그지?
ตอนนี้ลูกค้าสั่งซื้อหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ
딴니로카
ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
딴니로카
ไม่มีแล้วนะคะ หมดแล้วจ้า
어허이.
มีอีกทีก็คือปีหน้าเลยค่ะ
이시와นะคะ
น้ำชา
응?
이게 칠십 킬로그 할 수 있어요?
할 수 있어요.
어.
다 달아. 이거 화옥이 잘했네, 난. 와, 우리 무수 크다.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสอง 여보 지금 삼십 킬로그램.
야, 열 개를 세면 되지 뭐.
아우, 좋다.
อ๋ออันนี้อันนี้ผักกาดหิน ผักกาดหินต้นใหญ่มากเลยค่ะทุกคนเอามาปลูกรวมกัน อากาศมันดีค่ะ ก็เลยต้นใหญ่ ขนาดผักกาดหิน <laughs> น้ำค่ะ
이거 달아봐 주세요. 망쳤다.
หมดแล้วค่ะทุกคน เหลือไว้แค่หย่อมเดียวนะคะ หย่อมนั้นก็คือซอจะเอาไว้กินนะคะ ที่เหลือหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณสำหรับลูกค้านะคะ ที่เป็นทั้ง เอฟ ซี แล้วก็เป็นทั้งลูกค้าอุดหนุนผักด้วยค่ะ ถุงละสามกิโลนะคะ บ้านละหนึ่งถุงค่ะ พรุ่งนี้เราก็จะส่งกัน วันนี้เราจะไปแพ็คใส่กล่องกันนะคะบางบ้านนะคะก็สั่งสองถุงค่ะ ถุงละสามกิโลได้เยอะมากนะทุกคนดูสามกิโลแบบกรอบๆเลยนะคะ กรอบๆสดๆเลยค่ะ เก็บวันนี้ส่งพรุ่งนี้ค่ะ งามขนาดค่ะ มากแล้วแล้วออกมาแล้วแล้วแล้ว <laughs> ฉันช้อนฉันช้อนตอนนี้มืดค่ำนะทุกคน ทุ่มหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราก็จะขนนะคะ จากตรงเนี้ยเข้าไปในร้านอาหารอีกรอบหนึ่งค่ะ เยอะไหมคะ พูดพูดนิดนึงนี่
안녕하세요
อะไรเนี่ย
เธอโทรมาทำไมไม่รับโทรศัพท์เลย
เพราะว่าฉันอะขายผักอยู่เพื่อไปใส่มา
นี่ไงของซักเด้อ
โอ้เราจะได้ไปหามา คอยนึกว่าเจ้าไม่ค่อยกินคอยของคอยเต็มเข่าอยู่
บอกมันบ่กักมันคือหา
จ้าขอบคุณค่ะไปใส่น่ะเอา
ยาพักก่อน ยา
อ๋อ นี่นะ
밥 먹었어? 밥 먹어. 아니. 왜? 애기 때문에? 야, 안 먹어? 야, 야, 과자를 더 กูบอกอันนี้น่ากูช่วยแล้วสั่น
ผู้ใด
บอกเซเว่นนะ
เออซอยลงซอย
อีหยังน่ะกู
ลงเนาะ ขนม
อันนี้ก็มึงขายอันนี้เหรอกูบอก
เออผักกาดหิน
บอกโอ้จากบาทน่ะ
สามโลหมื่น
หมื่นหนึ่งอันเนี่ย
เออ เนี่ยสามโลหมื่นหนึ่งขายหมดแล้ว
กูถามน้ำเลย
이거 하나 있어요. 그래서 안 돼요.
감사합니다. 엄마
아이고.
ยิ้มด้วย
오빠가 오빠 일 해? 잘해? 오빠 워킹. 오빠 오빠.
เช้าวันนี้ซอทำผัดกะเพราหมูใส่มะเขือเปราะทานค่ะ พี่ปังยิ้มมาเห็นซอกินพอดีก็เลยชิมดูนะคะ แกก็อุ๊ยอร่อยนะคะ ไม่เคยกินนะคะ เคยกินแต่ผัดกะเพราหมูเฉยๆ แต่ไม่เคยกินใส่มะเขือเปราะค่ะ พอให้กินแล้วติดใจ แกก็เลยบอกว่าผัดให้พี่หน่อย พี่จะเอากลับไปกินที่ร้านขนมปังนะคะ ซอก็เลยผัดให้พี่ปังยิ้มถ้วยหนึ่งค่ะ ช่วงนี้ทุกคนก็จะไม่ค่อยเห็นพี่ปังยิ้มหน่อยนะคะ เนื่องด้วยพี่ปังยิ้มไม่มีพนักงานเฝ้าร้านเหมือนเมื่อก่อนค่ะ เมื่อก่อนแกจะมีพนักงานพาร์ทไทม์นะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีค่ะทุกคนหายากมากเลยนะคะ แกก็เลยต้องเฝ้าร้านเอง เลยไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยค่ะ ข้าวก็ไม่มีเวลาได้นั่งกินที่นี่นะคะ มาก็จะมาห่อแล้วก็เอากลับไปกินที่ร้านซะส่วนใหญ่เลยนะคะ เอฟ ซี ถามว่าแล้วที่ร้านขนมปังพี่ปังยิ้มรับคนเพิ่มไหม ก็รับอยู่ทุกคนเพียงแต่ว่าแกอยากได้คนที่พูดภาษาเกาหลีได้นะคะ ได้บ้าง แล้วก็อยากได้คนที่มีวีซ่าค่ะ
무서워
<laughs> 오빠 뭐해요?
오빠 삐안스 알레마.
음, 괜찮아요. <laughs> อ๋อพี่ชินมารถไปรษณีย์ไปพอดีเลยค่ะเออตกใจไหมคะ
ตกใจมาก
เมียว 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 อ๋อ อ๋อ แมว หนูมาจากไหน หนูมาจากไหน อุ้ยตัวดำเลย มาได้ยังไง ทำยังไงดีล่ะเขาเนี้ย รวย มีแมวน้อยมาบ้านเราอ่ะ อ่ะลงมาลงมาเดี๋ยวเอาข้าวให้กินนะลงมา ทุกคนแมวค่ะ ทุกคนบอกโอเคพี่รู้แล้วว่าเป็นแมว <laughs> ขอโทษนะคะทุกคนก็คือมันตัวมันดำมากเลยค่ะซอได้ยินแต่เสียง แต่เสียงมันนะคะก็เลยตามหาว่าแม่เสียงแมวมาจากไหนเจอแล้วค่ะทุกคนดูขึ้นไปอยู่บนต้นไม้แล้วต้นไม้สูงมากๆเลยดูสิคะ ขึ้นไปได้ยังไง อ่ะลงมาข้างล่างนะ เดี๋ยวซอข้าวให้กินลงมาก่อนอ่ะลงมาลงมาโอ้ยเขากลัวรวยรวยว่ายังไง รวยห่วงที่นะคะใครมาที่บ้านรวยไล่หนีหมดเลยค่ะ อ่ะลงมาลงมา นี่ด้วยเดี๋ยวซอต้องทำภารกิจนะคะทุกคนปีนหลังคาขึ้นไปช่วยแมวนะคะแป๊บนึงนะคะทุกคนซอไปเอาขาตั้งกล้องก่อนค่ะ ไอ้เป็นตัวสีดำด้วยอ่ะ เออตาเหลืองอีกต่างหาก ขึ้นไปทำอะไรอยู่บนนั้นน่ะ มาจากไหน
ด้วยไม่
รวยไม่ชอบเหรอคะ เป็นตัวสีดำด้วยอ่ะ สวยดีนะ ก็สวยดีอยู่นะเนี่ย โอ้ย ตั้งชื่อให้ว่าอะไรดี เป็นผู้หญิงผู้ชายไปลงไปข้างล่าง อย่าตบซอนนะ ห้ามตบนะ ทุกคน
มาแล้ว
ฮะ รวยมาแล้วเหรอ เดี๋ยวนี่ทุกคนเป็นแมวดำ พยายามใส่ช่างกลับ ทุกคนคะเป็นแมวดำ สวยมาก สีสม่ำเสมอกันเลยค่ะ แล้วก็ขนยาว โอ้เดี๋ยวมาดูเนาะทุกคนเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย รวยบ่มักเฮ็ดจังไดล่ะลูก ลายเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนี่ ดูไม่เป็นน่ะ ไหนขอดูขอยขอดูหน่อยนะ ฮะ ผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ รวยมันจะรวยมันมาแล้วรวยมันมาแล้ว ไหนขอดูหน่อยนะ มันเป็นอะไรไม่รู้ค่ะทุกคนเป็นกลมๆ มันเป็นกลมๆอ่ะ มันไม่ <laughs> เฮ้ยดูไม่เป็นเฮ้ยผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย ทุกคนพ่อปู่มาทำยังไงดี ดูดูพ่อปู่มา
어디서 잡았어? 어, 그거 아침에 그 어디서 잡았냐?
얘하고 인사시켜.
여기 굴뚝에?
인사시켜.
엄마 고양이 전문
여기 굴뚝에 있었지. 여기 속 안에.
어.
아까부터 계속 그래.
왜 무서워요?
안 무서워.
아, 얘 아까 나보고 도망갔어.
여자. 이렇게 남자 여자.
남자.
남자?
응.
어, 남자 괜찮아요. 나중에 일단
어떻게 알아, 남자인지?
단색은 남자야.
여기 기다려요.
여기서, 아, 그래서 소리가 들렸구나.
얘가 엄마가 따이 했나 봐.
너무 좋고.
응.
사료 좀 줘봐, 사료.
묶어매야지 그럼.
아, 야, 목걸이 여기 있었는데?
ด้วยอันนี้เป็นผู้ชาย ทุกคน ทุกคนพ่อปู่แม่ย่าน่าจะให้เลี้ยงค่ะ อันนี้เป็นแมวแมวจรนะคะ แมวหลงแม่ย่าบอกว่าแม่ของมันน่าจะตายไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ แต่ว่ารวยไม่ชอบมากเลยค่ะ ทุกคนรวยไม่ชอบใครสักคนเลยนะคะ ที่เป็นแมวใครเข้ามาในบ้านรวยจะไล่หนีหมดเลยค่ะ แต่ว่ายังไงดีอะทุกคนเห็นแล้วกะซิโตนค่ะขึ้นมาอยู่ทั้งต้นไม้นะเลี้ยงไว้ดีไหมคะทุกคน เลี้ยงไว้ดีไหมคะ แล้วถ้าเลี้ยงไว้เราจะตั้งชื่อให้เขาว่าอะไรดีปะ
여기 컨테이너에다 놓고 마주 덮어서 이렇게 묶어놔.
โอ้ยซื้อดำเหรอ
아빠?
어?
컨테이너 마주 덮어놓 고 묶어놓으라고.
เอ้ยที ชื่อหมีหมีดำอุ้ยดำงามเลยทุกคนมัน แบบทุกคนเบิ่งเป็นแบบผิวมันแบบแบบดำแบบ เนี่ย ทุกคนแบบดำสง่าดำแบบสุดยอดเลยค่ะ เนี่ย ทุกคน สวยๆนะให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแล้วลูกแล้ว สีดำแบบดำดีอะค่ะ ทุกคนแบบดำทุกตำแหน่งเลยค่ะ สีสม่ำเสมอกันมาก เหมือนเป็นผมเลยทุกคนโอ้เดี๋ยวสิตั้งชื่อให้ เดี๋ยวให้พี่พี่ เอฟ ซี ซอยตั้งชื่อให้นะ ให้มันสมกับชื่อนะจ๊ะ โอ้ยยังไม่อยู่น้ำสมองอุ้ยอุ้ยเป็นตะย่านไว้ตาก็เป็นตะย่าน ตาเป็นสีดำอีกเอากินข้าวกัน เดี๋ยวเอากินข้าวกันค่ะคุณให้น้องกินข้าวกัน
이게
อยากแย่ปะ
먹는 거 놓고 가만히 있어. 위에 뚜껑 뚜껑 덮어야 돼. 뚜껑. 나와, 그냥 나와. 뚜껑 뚜껑 뭐 덮을 거.
รวยรวยผับมกโกเออมาผับจอที่ได้เหรอเออรัตโอ้สีดำทมินเลย เดี๋ยวให้พี่ป่าหน้าอาเพิ่นตั้งซื้อให้เนาะซื้อดีๆ ซื้อเป็นมงคลมงคลโอ้ซื้อดีๆเนาะ
이게 뭘로 덮어야 되나?
ใหญ่แล้วก็สิบ่หนีปากันอีกบ่นี่เฮ้อเป็นตัวผู้อีกต่างหากค่ะทุกคนทุกคนเป็นผู้ชาย เดี๋ยวโตแล้วเขาก็จะหนีจากเราค่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเราก็ได้เลี้ยงเขา ได้ให้ชีวิตเขาในช่วงช่วงหนึ่งอ่ะไปบันนี้เดี๋ยวเอาอาหารเม็ดมาให้กินก่อนนะคะอ่ะรวยผักมกจ้า
가만히 있어. 밥 줄게.